อ่ะมาเต้นกัน
ไม่เต้น
เต้นกันแป๊บเดียว
ไม่
มาเร็วแป๊บเดียวเนี่ยมาเร็ว
ไม่อย่าเลยเถอะไม่ชอบเต้นไม่เป็น ทำนี่อะไรมึงไง
มาเต้นกันเร็ว
ไม่เต้นกูจะเต้นกูปิดเพลงนะรำคาญ
มา เอาปิดทำไมเปิด
อะไร กูรำคาญนะ
เปิด
ก็กูรำคาญมึงอ่ะ
เปิดเร็ว
เฮ้ยไปมึงไปเต้นของมึงไป
มาเต้นด้วยกันมาเต้นด้วยกันเร็วๆแป๊บเดียวเต้นตามเขาเต้นตามเขาเต้นตามเขามา
กูบอกว่ากูไม่เต้น เต้นตามมึงเฉยๆนะ
ซ้าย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 ก่อน
ที่อะไรเนี่ยแค่นี้พอนะ
เออเต้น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  เดี๋ยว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 
เต้นดิเต้นดิอยากเต้นไหมเหรอเอาดิ เอาเต้นตามมาจะไปจะไปจะไปเอาทั้งคืนไม่หลับไม่นอนไม่นอนนะคืนนี้มึงห้ามนอนนะใครนอนก่อนแพ้นะ
เออ เออ อาการไหนมัน
อ่ะอ่ะ
ตลกอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เต้นไม่ทัน ตกลงใครเต้นเป็นเต้นไม่เป็นวะ
อ่ะอ่ะ
เออเออเออทำเยอะดิ
เอาไป อ่ะอย่างนี้เอาไป พอแล้ว พอแล้วไอ้สัสให้มึงพอใจ จะได้เลิกเต้นสักที
ก็แล้วแต่เราเต้นไม่เป็นไง
พอแล้ว เลิกเต้น